นางฟ้าอยู่บนสวรรค์
เออ
หลานถูกจอมเทพองค์หนึ่งเจ้าค่ะ สาปส่งลงมาให้เป็นดอกกุหลาบ แต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดถึงเดือนเพ็ญเดือน 12 ก็จะสามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้หนึ่งวันหนึ่งคืน้นะจ๊ะ
โอ คืนเดือนเพ็ญมึงถึงจะกลายมาเป็นคนได้
เจ้าค่ะ
โอ้โอ้โอ้นี่นับว่าโชคดีนะเขาโกรธใช่ไหมสาบมาเป็นดอกกุหลาบ
เขาโกรธมัทนาเจ้าค่ะ
นี่ถ้าเป็นตานะโกรธนะสาบไปเป็นดอกตำแยแล้ว
ไม่ดีเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นดอกกุหลาบดีแล้วเจ้าค่ะ
มัทนาเอ้ยเมื่อถูกเขาสาบสันลงมาไม่เป็นไรเจ้าเป็นดอกกุหลาบนะตาจะหมั่นพรวนดินรดน้ำให้เจ้าก็หมั่นทำความดีคืนเดือนเพ็ญวันเดือนเพ็ญนะเจ้าออกมาก็มาช่วยตา หาผลหมากรากไม้ไว้ให้ตากินนะลูกนะทางบุญสร้างกุศลผลกรรมที่ทำมันจะได้หายกันไปนะลูกนะ
เจ้าค่ะพระเจ้าตา วันนี้หลานก็ว่าอยากจะออกไปหาผลไม้ให้พระเจ้าตานะเจ้าค่ะ
มึงไปเลยนะมัทนา
เจ้าค่ะ
ตรงนี้น่ะตลาดล่างตรงนั้นน่ะตลาดบน
อ๋อ
ตรงซอยกลางน่ะมันมีผลไม้เยอะแยะเลยไปซื้อได้
อ๋อแต่มา
หรือจะเลยไปทางรถไฟก็ผลไม้เยอะตาเคยไป
อ๋อเหรอเจ้าตาแต่ว่ามัทนาไม่มีเงินเลยนะเจ้าค่ะ
อ้าวไม่มีเงินแล้วมึงจะไปเอาผลไม้ให้ตาได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวมัทนาไปหาผลไม้ในป่าให้พระเจ้าตาดีกว่าเจ้าค่ะ
อ๋อนี่เราอยู่ในป่านะ
อยู่ในป่าเจ้าค่ะ
ไม่ได้อยู่ในเมืองในตลาดใช่ไหม
เจ้าค่ะพระเจ้าตา
ไปในป่านะไปเก็บผลไม้ให้ตาไม่ต้องเอาเยอะแยะนะลูกเอาพอกิน
พอกินนะเจ้าค่ะ
แอปเปิ้ลสัก10 ลูกนะลูก
อ๋อ10 ลูก
ทุเรียนสัก 5 ลูก
ทุเรียน5 ลูก
แตงโมสัก5 ลูก
5 ลูก
ไหนนาสัก20 โลไม่ต้องเอามาเยอะนะลูกเดี๋ยวมันเน่า
พระเจ้าตา มัทนาไปคนเดียวนะเจ้าคะ ที่พระเจ้าตาพูดมามัทนาจะแบกกลับมาให้ยังไงเจ้าคะ
อ่ะ มึงยืมรถเข็นร้านค้าไปสิข้างหลังเนี่ย
แล้วเขาจะให้ยืมเหรอเจ้าคะพระเจ้าตา แล้วเดี๋ยวนะ
ล้อเล่น
นี่ประเทศไทยนะเจ้าคะจะมีแอปเปิลได้ยังไงกันคะเจ้าคะพระเจ้าตา
ปัดโธ่เขาปลูกกันได้แล้ว
อ๋อปลูกได้แล้วเหรอเจ้าคะ
ที่เมืองเชียงใหม่ปลูกได้แล้วแต่ตอนนี้น้ำท่วมไปหมดแล้วลูกเอ้ย
มันพระเจ้าตากินง่ายๆฝรั่งท้ายตลาดก็พอนะเจ้าคะ
ฟันกูพันนี่นะมึงจะให้กูกินฝรั่ง
เดี๋ยวเลือกที่เน่าที่สุดเจ้าค่ะ
ไปเก็บหน่อยหนาก็ได้ลูกนิ่มๆนะมาให้ตาสัก 2-3 ใบ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะพระเจ้าตา
อย่าลืมตัวของเราอย่าลืมชาติกำเนิดทำอะไรแล้วเราก็ระวังตัวให้ดีนะข้อคำของเองยังมีอยู่นะมัทนา
หลานจะรับจำไว้นะเจ้าค่ะพระเจ้าตา
เดี๋ยวตาจะเข้าไปสวดมนต์ก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวหลานไปก่อนนะเจ้าค่ะ
ไป ไปทางไหนไปทางไหน ไปทางนู้นนะ เดี๋ยวตาไปทางนี้ ไปทางไหนกันดีวะ
พระฤาษีกาลทันศิลจึงได้ชุบเลี้ยงนางมัทนาไว้
อ๋อมันไปทางโน้น
เมื่อถึงคืนเดือนเพ็ญเมื่อไหร่ นางจึงมีโอกาสออกมารับใช้พระฤาษีในรูปร่างของมนุษย์ กล่าวมาถึงเมืองหัสตินาปุระ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปขอเชิญชมค่ะ
เราในนามชัยเสน เมื่อข่าวครั้งก่อนนั้น พระบิดาและพระมารดาของ ชัยเสน และนางแม่นางจันที เห็นพ้องป้องกัน ให้เรานั้นสองคน แต่งงานอยู่กินเช่นผัวเมีย จนกระทั่ง เรานั้น ไม่อยากคัดค้านความเห็นของพระบิดาและพระมารดา จึงแต่งงานกับจันทีอยู่กินกันจนทุกวันนี้ แต่ใจจริงแล้วตัวของเรา ไม่ได้มีจิตใจรักในตัวของจันทีเลยแม้แต่น้อยแต่เมื่อเป็นความประสงค์ของพระบิดาและพระมารดา เราจึงต้องตกลงปลงใจแต่งงานอยู่กันอยู่กินกับจันที แม่คุณจันที
เจ้าคะ
ว่ายังไงล่ะน้อง
จะดูพระพักตร์ของหม่อมแล้ว ทำไมแววตาถึงได้เศร้าหมองแบบนั้นเจ้าคะ มีสิ่งหนึ่งประการใด ที่จันทีนั้นทำให้หม่อมนั้นขุ่นข้องหมองใจ หม่อมบอกกับจันทีได้ทุกเรื่องนะเจ้าคะ
แม่คุณจันที พี่นะอยู่กับเจ้าก็เป็นเวลาหลายปีแล้ว เจ้าอยู่กับพี่เป็นยังไงบ้างละน้องมีความสุขดีหรือเปล่า
จันทีพูดได้จริงๆเหรอเจ้าคะ จันทีจะพูดความรู้สึกของจันทีออกไปได้จริงๆเหรอ ในเมื่อความรู้สึกของจันที มันบอกกับจันทีเสมอว่า หม่อมไม่ได้มีจิตนึกรักในตัวของจันทีเลยแม้แต่น้อย
เจ้าจันที เจ้าอย่ามาพูดเรื่องความรักกับพี่ทุกวันนี้ที่เราอยู่กินด้วยกันเช่นผัวเมียมันก็บอกอะไรหลายๆอย่างกับเจ้าแล้วต่อจากนี้ห้ามมาถามเรื่องความรักกับพี่อีก
ก็ได้เจ้าค่ะ เอาเป็นว่าจันทีจะไม่ปริปากพูดเรื่องของความรักกับหม่อมอีกตลอดชั่วชีวิตนี้ก็แล้วกัน
จันที พี่มีอะไรจะบอกเจ้า วันนี้พี่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ อยากจะออกไปประพาสป่าสัก7 วัน
เหรอเจ้าคะ งั้นจันทีขอตามไปปฏิบัติหม่อมได้หรือเปล่าเจ้าคะ
จันทีเจ้าอย่าเล้าหรือพี่เลย เรื่องนี้การประพาสป่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า มันเป็นหน้าที่ของผู้ชายที่จะออกไปประพาสป่า เจ้าเป็นผู้หญิง อยู่ทางนี้ดีแล้ว พี่ไปไม่กี่ราตรีพี่ก็กลับมาแล้วน้อง
เอาเป็นว่าจันทีจะรอหม่อมอยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะเจ้าคะ ดูแลตัวเองให้ดีด้วย
ถ้าอย่างนั้นพี่ไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ
และแล้วท้าวชัยเสนกษัตริย์แห่งหัสตินาปุระก็ออกประพาสป่า เหตุการณ์นี้จึงทำให้ เรื่องราวของมัทนพาธาและท้าวชัยเสนจึงบังเกิดขึ้น
แหมดูสิ มัทนาเดินเข้ามากลางป่าแล้ว ยังไม่เห็นผลไม้ให้พระเจ้าตาเลย สงสัยมัทนาจะต้องเดินเข้าไปลึกอีกสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะต้องเดินไปหาผลไม้ให้พระเจ้าตาจะดีกว่า
เอ เราจะมองไปข้างหน้า เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตาสวย ถูกตาต้องใจเราเหลือเกิน เดี๋ยวจะลองร้องเรียกนางดูดีกว่า ว่านางนั้นมีชื่อเรียงเสียงใด แม่คุณน้อง
อุ้ย ตายแล้ว ใครกันเนี่ย เรียกมัทนาเหรอเจ้าคะ
พี่ชื่อว่าชัยเสน เจ้ามีนามว่าอะไรเหรอจ๊ะ
มัทนาชื่อว่ามัทนาเจ้าค่ะ
เจ้ามีชื่อว่านะมัทนา รูปก็งามนามก็เพราะ เข้ามาคุยกับพี่ก่อนได้ไหมน้อง
แหมดูสิ ผู้ชายคนนี้ ทำไมเรามองไปแล้วทำให้รู้สึก หัวใจแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ รู้สึก เหมือนมันตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้แต่ แล้วท่านชื่ออะไรเจ้าคะ
พี่ชื่อว่าชัยเสนน้อง
อ๋อชัยเสนเหรอเจ้าคะ
ใช่สิจ๊ะ
แล้วท่านมาทำอะไร กลางป่าที่นี่เหรอเจ้าคะ
พี่เป็นพระมหากษัตริย์เดินทางออกมาประพาสป่าจนมาพบเจ้า พี่อยากจะบอกเจ้าว่าพี่เห็นเจ้าครั้งแรกก็มีจิตใจรักในตัวเจ้านะจ๊ะ
มัทนาก็ เอ่อ มัทนาก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันเจ้าค่ะแต่ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แล้ว ท่านชัยเสนจะเดินทางไปไหนเหรอเจ้าคะ
พี่เดินทางมาประพาสป่าแม่คุณมัทนา พี่อยากจะถามเจ้าว่าเจ้ามีคู่ครองหรือยังล่ะจ๊ะ
มัทนายังไม่